สวัสดีครับ วันนี้เราดูการเปลี่ยนซีล โช้คหน้าโซนิกนะฮะนี้ผมถอดให้ดูเผื่อว่า คนที่จะเปลี่ยนจะได้ลองเป็นแนวทางในการเตรียมซื้ออะไหล่หรือว่าจัดเตรียมเครื่องมือในการซ่อมนะฮะ อันนี้ซีลเราถอดไว้แล้วนะฮะซีล โช้คหน้าของโซนิกนะฮะลักษณะการถอด ก็คือเราจะอันนี้เราก็ตั้งขาตั้งคู่นะฮะแล้วเราก็ใช้ตัวอะไรหนุนรถให้ ข้างท้ายติดพื้นไปนะฮะให้ล้อติดพื้นด้านหน้ากระดกนะฮะ โช้คนี้เราก็ถอดเฉพาะชุดล่างชุดบนเรายังไม่ได้ถอดนะฮะ ชุดบนก็จะมีพวก ถอดเติมน้ำมันเติมอะไรเงี้ยนะแต่เดี๋ยวเราใส่โช้คข้างล่างเสร็จเราก็ ค่อยถอดทีหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโช้ค กระบอกนะฮะกระบอกที่เราถอดออกมานะฮะ อันนี้เราก็มาดูดีกว่านะฮะว่าอันนี้เราก็จะมีซีลนะฮะ ชุดเดี๋ยวให้ดูชุดโช้คกันดีกว่าว่าชุดโช้คอันนี้เขาก็ใช้บล็อกตัว L บล็อกตามลักษณะนี้นะฮะนี้ประมาณเบอร์6นะฮะเบอร์6นะฮะ ก็จะเข้าพอดีนะฮะอันนี้คือเขาอยู่ด้านในนะฮะ ด้านในซึ่งพอ อันนี้เราถอดน็อตนี่ออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็นนี้นะฮะอันนี้ผมทาจะบีไว้นะฮะเวลาใส่ สมมติเวลาใส่เราก็จะลักษณะนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้พอเราใส่ซีลเรียบร้อยแล้วก็ ประกอบอันนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็ขัน น็อตข้างล่างนะฮะน็อตใส่ข้างใต้นะฮะ นี่เราใส่ให้ดูนิดหนึ่งนะก็น็อตใส่เข้าไปด้านนี้แล้วก็ขันนะฮะ ตอนถอดสมมุติว่าถ้าเราถอดน็อตแล้วมันหมุนตามหมุนอะไรนะฮะเราก็ต้องดันโช้คขึ้นนะฮะ ดันให้ขึ้นให้มันจะได้ยิ่งกดมันจะได้แน่นนะฮะมันจะหมุนตามนะฮะบางที ทีชุดนี้เขาจะหมุนตามได้นะชุดนี้ นะฮะชุดนี้เขาจะหมุนตาม คือเราคลายน็อตตัวนี้เขาจะหมุนตามแล้วก็ใช้ เชือกดึงด้วยดึงให้โช้คเขา กลับขึ้นไปนะฮะจะได้แน่นนะเกียร์นี้หมุนตามก็ใช้เชือกดึงไว้เหมือนกัน นะฮะ แล้วเราก็ขันให้แน่นนะฮะขาตอนคลายนะฮะ อันนี้พอดีโช้คเก่ามันเป็น สีมันร่อนก็เลยขูดออกนะฮะอันนี้ลักษณะ อยู่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมีซีลนะฮะ นี่เป็นซีลกันฝุ่น นะฮะ อันนี้ซีลกันน้ำมันนะฮะ อันนี้ของใหม่เพิ่งซื้อมานะฮะซีลกันน้ำมัน นะฮะ อันนี้ก็จะมีแหวนล็อกนะฮะแหวนล็อกเขาอยู่ในโช้คอันนี้ถ้าให้ดีก็ควร ซื้อแหวนล็อกมาด้วยนะฮะรู้สึกมันเป็นสนิมนะฮะแหวนล็อกจะอยู่ช่วงในร่องนี้นะฮะ ล็อกซีลกันน้ำมันไว้อีกทีนะฮะร่องตรงนี้นะฮะ นะ อันนี้เขาจะดูลักษณะคือน้ำเขาเข้าได้เขาจะทำให้แหวนกิ่ว นะฮะ ให้ดีน่าจะซื้อมาด้วยนะซื้อพร้อมกันเลยนะฮะซีลกันน้ำมันนะฮะซีลกันฝุ่นอันนี้ของเก่า นะฮะ แล้วก็แหวนล็อกนะฮะแหวนล็อกตัวนี้นะฮะ แหวนล็อกซีลกันน้ำมันนะฮะ จะอยู่ท่านี้ ที่ถอนจะเป็นสนิมมากเลยนะดูสังเกตนี่ของเดิม นะฮะ ก็ลักษณะ นี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็คือเรามีซีลมีอะไรแล้วก็มีน้ำมันนะฮะน้ำมันคอยเติม ตอนประกอบอันนี้เราก็ทาเจบีไว้หน่อยนะฮะแล้วค่อยใส่ ถ้าใส่ท่านี้บางทีอาจจะหลุดลงมา ถ้าทาเจบีสักหน่อยแล้วก็ใส่มันจะติดลักษณะนี้ฮะ เนี่ยอันนี้จะติดอยู่ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาซีลนะฮะ ซีลใส่เข้าไปตามแบบเดิมเขาฮะ
วิตกวิจารณ์
จะมี
วิจารณ์ไปตามอารมณ์เมื่อวิจารณ์ไปมันก็จาง
นะฮะ
เราก็ยุติ
จะมีด้านซีลสปริงนี่น่าจะเป็นด้านล่างนะอันนี้ด้านบน
การ กระทำในเวลานี้ต้องทำไปตามอารมณ์
นะฮะ ก็ใส่ดูตามแบบเดิมที่ถอดออกมานะฮะ
ไม่ใช่ว่าจิตเราคิด
ใส่
แต่เราไปคิด
นะครับ
ถ้าเราไม่อยาก
อันนี้เดี๋ยวก็ทำการประกอบนะฮะแล้วก็
ก็ไม่ใช่
ขันน็อตอะไรเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางสำหรับคนที่ จะถอดนะฮะ ถอดโชคเปลี่ยนซีลล้อหน้านะฮะโซนิกนะฮะอันนี้นะฮะเผื่อมีอะไรก็ จะได้เตรียมเครื่องมือไว้นะฮะอันนี้ก็จะมีแหวนทองแดงนะฮะระวังนะฮะหลุดหายนะขอจบคลิปเท่านี้ละครับสวัสดีครับ